ครับ สวัสดีครับ Knowledge Sharing for the next นะครับ วันนี้ฝนตกพายุเข้านะฮะ ตอนนี้ ก็ รถติดนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังไหลได้นะครับ วันนี้ ผมอยากจะแชร์ต่อเนื่อง สืบเนื่องมาจากคลิปของเมื่อวานนี้นะฮะ คลิปของเมื่อวานนี้ผมพูดถึงเรื่องpurpose นะฮะ purpose หรือจุดประสงค์อะจุดประสงค์ของชีวิตเราในการทำงานเนี่ย จะเป็นจุดประสงค์ในเรื่องการทำงานก็ดี หรือว่าจะเป็นเป้าหมายหรือจุดประสงค์เนี่ย นะครับ ในเรื่องชีวิตก็ดีหรือความต้องการอะไรของเราเนี่ย นะครับ มีบางคนถามมาว่าเฮ้ย โค้ชเนี่ย ลูกโค้ชบางคนเนี่ยหรือว่า ผู้ประกอบการบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าโค้ชมันคืออะไร นะครับ ก็เลยอาจจะยัง ตั้งความคาดหวังยังไม่ถูกจุด นะครับ ก็เลยอาจจะเข้าใจผิดไปว่าโค้ชเนี่ย ไปนั่งโค้ชไปนั่งคุยกันแล้วเนี่ย มันจะต้อง inspire อะไรเยอะแยะขึ้นมาทันที ซึ่งผมขอบอกว่าตรงนี้มันต้องเป็น two way ครับนะฮะ coaching เนี่ยไม่ใช่ one way นะฮะ one way คือการสั่งหรือว่าการสอนนะครับ แต่ถ้าเป็นการโค้ชเนี่ยมันจะเป็น two way two way หมายถึงว่าในส่วนของคนที่มาทำหน้าที่โค้ชเนี่ยนะครับ นะฮะเขาก็จะต้องยิงคำถามล่ะนะครับ เขาก็จะต้องสร้างแรงบันดาลใจให้คุณระดับหนึ่ง เขาก็จะมี storytelling ให้คุณเพื่อสะท้อน นะครับ เขาก็จะ ควบคุมบรรยากาศควบคุม energy ของช่วงที่มานั่งคุยกันนะครับ ให้มัน positive เยอะๆนะฮะให้มัน relax นะครับ positive เขาก็จะยิงเรื่องของ การชมคำชมต่างๆนะครับ ใช้หลักของฟังชมถามสะท้อนนะฮะตรงนี้ของอาจารย์วรพัฒน์นะครับ ฟังชมถามสะท้อนนะครับ อันนี้คือฝ่ายของ คนที่เข้าไปโค้ชนะครับ คนที่เป็นลูกโค้ชหรือว่าคนที่ถูกโค้ชเนี่ยนะครับ ก็ต้องมี will power ด้วย ก็ต้องมี purpose ระดับหนึ่งฮะ ไม่ใช่ว่ามาแบบ zero มาแบบ คุณหนูคุณชายมาเลยนะฮะ นะครับไม่มี purpose อะไรมากมาย ธุรกิจโอเคแล้ว นะครับ อยู่ได้แล้วอยู่ตัวแล้ว นะครับ connection ก็มีอยู่แล้ว connection ของคุณพ่อบ้างของตัวเองบ้างก็ว่าไปนะครับ แล้วไม่ได้ยื่นมือเลย เพราะ coaching มันเป็น two way หมายถึงว่าตัวโค้ชต้องยื่นมือออกไป โดยใช้ skill ของความเป็นโค้ชนะครับ เข้าไป touch เขา ตัวลูกโค้ชก็ต้องยื่นมือมาครับ แล้วก็มาแตะกันที่ตรงกลาง นะครับ อันนี้คือ principle ของการโค้ช นะครับ ถ้าเราไม่ยื่นมือออกมาด้วยนะฮะโค้ชก็คือยังไม่โค้ชครับ นะฮะต้องใช้เทคนิคอื่นแทนครับ ไม่ใช่การโค้ชละ นะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะชี้แจงว่าการโค้ชเนี่ยมันคือ two way แล้วมันจะโค้ชได้ก็ต่อเมื่อลูกโค้ชต้องมี will power ก่อน ลูกโค้ชต้องมีแรงปรารถนาก่อนว่า กูเนี่ยอยากจะโต กูเนี่ยอยากจะเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ นะครับ หรือว่าโค้ชเรื่องของ goal ก็ได้ถ้าไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน ก็มาคุยกันเรื่อง goal แต่อย่างน้อยคนที่เป็นลูกโค้ชนั้น ต้องมี willing ครับ ต้องมีความอยากต้องมีแรงปรารถนาก่อน ว่าฉันเนี่ย นะครับ อยากจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิต ฉันจะต้องทำยังไง ฉันอยากมันจะต้องมีตรงนี้ก่อนครับ ถ้าไม่มีอะไรมาเลยแบบแบะนะครับ อย่าไปคาดหวังนะฮะว่าโค้ชเทวดาจะลงมาโค้ชคุณได้ คุณเอาโทนี่โรบินมาพูด มันก็ไม่มีอารมณ์ฟังเขาหรอกครับ เพราะอะไรฮะ ไม่มี purpose ไม่มีความอยากมันชิลอยู่แล้ว มันสบายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีโก้สูง ไอตัวนี้น่ากลัวกว่าที่ผมบอกว่าสบายอยู่แล้ว แล้วไม่ต้อง fight อะไรมากนะ ไอตัวอีโก้สูงนี่น่ากลัว เพราะมันจะกลายเป็นคนที่อายุน้อยไม่ใช่อายุน้อยร้อยล้านนะ อายุน้อยและ uncoachable คือไม่สามารถคุยกับคนพวกนี้รู้เรื่อง เพราะว่ากูเก่งแล้ว success ธุรกิจกู success แล้ว หรือธุรกิจกูวงเล็บของพ่อกู success แล้ว นะครับ กลุ่มนี้จะต้องใช้ เทคนิคใช้ skill ของเรื่องการ facilitator นะครับ facilitation นะครับ ซึ่งการโค้ชจะใช้ไม่ได้ นะครับ ต้องใช้เรื่องของการฟาแทนนะครับ ไปเรียนอยู่ที่ White Rabbit นะฮะโค้ชฟา mentor ไปเรียนอยู่ที่ White Rabbit นะครับ หรือของโค้ชจะไปเรียนกับอาจารย์เทิดทูนก็ได้นะฮะอาจารย์เทิดทูนท่านก็เป็นโค้ชระดับประเทศนะครับfacilitator เนี่ย นะฮะกับ mentoring ไปเรียนกับอาจารย์วรพัฒน์ที่ White Rabbit นะครับ White Rabbit Management พิมพ์ลงไปก็จะเจอนะครับ นะฮะผมแล้วผมเป็นใครนะฮะผมก็เป็นแค่ผู้ประกอบการที่ผมนำ concept ของอาจารย์ของกูรูหลาย ๆ ท่านนี่นะฮะที่เก่ง ๆ เนี่ยนะฮะมา practice นะฮะ ถ้าถามว่าผมเป็นใครแล้วตัว ตกลงที่คุณออกมาพูดอย่างเงี้ยคุณเป็นใครกันแน่ ผมก็เป็น practitioner ที่เอา concept นะครับของเรื่องของการโค้ชเนี่ยของเรื่องของ Agile ของเรื่องของ OKR พวกนี้นะฮะ มาใช้ในองค์กร แล้วผมก็เห็นว่าเฮ้ยมันได้ผลดี นะฮะดีดีมากด้วย แล้วมันก็เป็นประโยชน์มากด้วยนะครับพื้นฐานผม ก่อนที่ผมจะมาทำพวกคลิปวิดีโอพวกนี้ ผมเป็นที่ปรึกษาระบบ ISO มาก่อน นะฮะตั้งแต่ประมาณ 15-17 ปีที่แล้วอะนะครับ แล้วก็คือ CP ก็มาซื้อ บริษัทของเจ้านายผมซึ่งเป็นคนออสเตรเลียเนี่ยซื้อเข้าไปอยู่ ผมก็ได้ไปอยู่ ในเครือ CP แวบๆนะฮะประมาณปีหนึ่งนะครับ เจ้านายผมทำงานกับดรอาจเตาลานนท์ นะฮะสมัยนั้นแต่ผมไม่ได้มีโอกาสพบท่านนะครับ เพราะสมัยนั้นผมต้องเดินสายไป consult ไปเซตระบบ ISO ให้เขาสมัยก่อนยังไม่มี 9001 ด้วยซ้ำสมัยก่อนยังเป็น 9004 ไอ้ 9,000 9002 ปี 1994 นะครับ ข้อกำหนดที่มี 4.1 ถึง 4.20 ถ้าท่านเป็น consult ก็จะเข้าใจว่าที่ผมพูดนั้นคืออะไร นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ ในส่วนที่เราต้องเข้าใจนะครับ ผมขออนุญาตกลับมาที่การโค้ชนะครับ เราต้องเข้าใจว่าไอ้การโค้ชเนี่ย มันไม่ใช่ศาสตร์ของเทวดานะฮะมันเป็นศาสตร์ที่ มันจำเป็น อย่างมากในการบริหารยุค 5.0 จำเป็นอย่างมาก เพราะว่าผมโค้ชลูกน้องทุกวันเลย นะครับ ถ้านับกันเป็นชั่วโมงมันน่าจะเป็นหลาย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 ร้อยชั่วโมงก็ได้นะฮะเพราะว่า 4-5 ปีนี้ก็ใช้เทคนิคของการโค้ชมาตลอด นะครับ แล้วก็การ dialogue ก็มีส่วนคล้ายกับการโค้ชครับ แต่เป็นเรื่องของกลุ่มนะฮะโค้ชมันคือ one to one dialogue มันคือ one to many นะครับ แต่มันก็ใช้ skill บางส่วนของโค้ช ด้วยนะ skill ของ leadership ด้วย skill ของ storyteller ด้วย นะครับ run ขับเคลื่อนด้วยระบบ OKR อย่างเงี้ยนะครับ ระบบ appreciative inquiry ของจารย์พินโยนะฮะที่ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญนี่นะครับ อยู่ MBA คณะ MBA มขนะฮะผมก็ได้ไปเรียนปรึกษาท่านไปขอความช่วยเหลือจากท่านเป็นระยะระยะนะครับ ก็ถือว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์คนหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้น ในคลิปนี้ผมขออนุญาต พูดต่ออีกส่วนหนึ่งที่ผมว่ามีความสำคัญคือ SME ในต่างจังหวัดเนี่ย นะครับ คือในกรุงเทพมันจะมี training มันจะมีกลุ่มสมาคม มันจะมีอะไรที่ค่อนข้างเยอะนะฮะ ทีเนี้ย สิ่งที่ผมมองเห็นในจุดหนึ่งเนี่ยคือต่างจังหวัดเนี่ย perception ยังไม่เหมือนกับในกรุงเทพ นะฮะ ซึ่งตรงเนี้ย perception คือมุมมองนะฮะ มุมมองในเรื่องการสร้างคนมุมมองในเรื่องการพัฒนาธุรกิจ นะครับ มุมมองในเรื่อง digital transformation อะไรต่างๆพวกนี้คือมุมมองมันจะไม่เหมือนมันจะแคบกว่าเยอะ เขาจะมองว่าหลาย ๆ อย่างมันไม่จำเป็นจะไปเรียนทำไมโค้ชจะไปเรียนทำไม AI จะไปเรียนทำไม เรื่องของ Agile จะไปรู้ทำไม มันคืออะไรทำไมฉันต้องเข้าใจฉันรวยแล้ว นี่แหละฮะคือ mindset ที่มันเป็นติดกับดักความคิดตัวเอง และจะทำให้เราเนี่ยไม่โต นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าSME หลาย ๆ ท่านนั้นนะครับ ก็เข้าใจแต่ยังมีอีกส่วนเยอะพอสมควรที่ยังไม่เข้าใจไอ concept พวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ผมใน ในตรงนี้เนี่ยที่อยู่ที่อุดรเนี่ยก็คือผมก็อยากจะนะฮะเอาเนื้อหาของความเป็นโค้ชเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังครับนะครับเอาเป็นว่าเป็นลักษณะของ knowledge sharing นะครับหรือว่าจะเป็น training สั้นๆ ที่จะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยมีความเข้าใจในเนื้อหาของพวกนี้ครับที่ซึ่งมันมีความสำคัญมากนะครับ ก็เครือใหญ่ ๆทำไมเขาได้เปรียบเราเขามีโมเดล เครือใหญ่ ๆ ไม่ว่าจะเป็นเครือ CP CPN หรือเครือ SCG SCB อะไรก็แล้วแต่นะฮะเขามีโมเดลมาจาก Silicon Valley เขามีโมเดลมาจาก General Electric เขามีโมเดลมาจากหัวเว่ยเขามีโมเดลเขาเรียนรู้จาก big big ทั้งนั้นเลยจากต่างประเทศนะครับคำถามผมคือแล้ว SME ของเราเนี่ยในต่างจังหวัด จะใช้โมเดลของใครดี ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของผู้ประกอบการรุ่นใหม่นะครับ 30 ขึ้นนะครับ ก็ต้องมาชวนคิดชวนคุยกันละว่าแล้วเราจะใช้โมเดลของใครดีในการบริหารปั๊มน้ำมันธุรกิจอะไรก็ช่าง ปั๊มน้ำมันก็ดี ร้านขายทองก็ได้นะครับ หรือเป็นฟาร์มก็ได้ หรือเป็นการเกษตรก็ได้นะครับ เราจะพัฒนาคนของเราได้ยังไงนะครับไอ้พวกนี้มันจะต้องมานั่งคุยกัน ซึ่งอันนี้ก็คือที่มาของ The Coaching Club ของสภาอุตสาหกรรมที่อุดรที่ผมได้set up ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะได้มีโอกาสมาพูดคุย แล้วก็เป็นเวทีเล็กๆนะครับสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจเนี่ยและเห็นถึงความสำคัญเนี่ยแล้วก็อยากจะมาจอยนะครับ มันเป็นลักษณะของ knowledge sharing ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าสำคัญ ถ้าเรามองไม่เหมือนคนนักธุรกิจใหญ่ ๆ ที่กรุงเทพมองนะครับ เราก็จะตามเขาไม่ทันนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือเราต้องมี role model เราต้องมีกุนซือนะฮะเราต้องรู้ไม่ใช่เฉพาะว่าเฮ้ยเราเก่งแล้วในธุรกิจของเราแล้วพอไม่ใช่ครับ เพราะว่า organization 5.0 เนี่ยมันมีอยู่ 10 ขามันเยอะมาก ผมยังไม่พูดให้ฟังนะฮะ มันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเก่งแค่ขาเดียวคือขาคุณภาพ คุณภาพฉันบริหารดีคุณภาพ ยอดฉันได้ คุณก็อาจจะได้ขาสองขา แต่อีก 7-8 ขาคุณยังไม่เข้าใจเลยว่ามันคืออะไรขา innovation คุณก็ไม่รู้เรื่อง ขา service คุณก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะฮะคุณก็บริการแบบใช้วิธีเดิมๆนะครับ ยังไม่เกิดการพัฒนาแบบทุกเดือน สมัยใหม่เนี่ยผมขอฝากอีกไอเดียหนึ่งนะ เป็นการแชร์นะครับ ก็คือเรื่องของinnovation เนี่ยเราจะต้อง lead by innovation แล้วทุกอย่างจะหมุนเป็นเดือนต่อเดือนนะครับเพราะคำถามที่ตั้งในเชิง coaching ง่ายๆ คือว่าเดือนนี้คุณมี improvement item คืออะไร คุณพัฒนาอะไรอ่ะเดือนนี้ไล่เป็นเรื่องเลย ใน area นี้คุณพัฒนากี่เรื่องเรื่องอะไรบ้างนะฮะใน area นี้ใน area คุณภาพ area service ใน area ของ leadership นะครับคุณได้ทำให้คนของคุณเนี่ยนะฮะคนในองค์กรคุณเนี่ยมีความเป็นผู้นำมากขึ้นเนี่ย อย่างไรนะฮะหรือว่าคุณมีทักษะความเป็นผู้นำ คนของคุณมีความรู้เรื่องความเป็นผู้นำและก็ทักษะเรื่องความเป็นผู้นำเนี่ยอย่างไรผ่านกิจกรรมอะไร เนี่ยครับคุณต้องถามคำถามพวกนี้ยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆครับไม่มีผิดไม่มีถูกครับ ทั้งหมดคือการเรียนรู้ นะครับแต่ที่สำคัญที่ผมเป็นห่วง SME ในบางกลุ่มนะครับคือท่านก็อาจจะนะฮะยังไม่เห็นโมเดลของ ระดับประเทศว่ามันคืออะไร นะครับซึ่งตรงนี้มันต้องแชร์กันนะฮะผมไม่ได้บอกว่าผมรู้ทั้งหมดแต่ผมก็พยายามแชร์นะฮะผมรู้จักพี่ๆที่เขาทำงานอยู่ นะเครือใหญ่ๆบ้างน้องๆบ้างเราก็ปรึกษากันนะครับของผมก็เคยทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะฮะเคยเป็น process engineer อยู่ที่บริษัทซีเกตเทพรักษ์มาก่อนผมก็ได้มีโอกาสเห็นนะครับว่าการควบคุม process การผลิตระดับหมื่นล้านเนี่ยมันทำยังไง นะครับ หัวอ่าน HGA ผมไม่รู้สมัยนี้ยังใช้แบบ Head Gimbal Assembly นะครับผมก็ดูแล process การผลิตของคูบ้า9คูบ้า9นะครับคือชื่อโมเดลนะครับเป็นหัวอ่านในตัว hard disk drive นะครับ แล้วก็ผมก็เคยก็ได้มาเป็น consult กับบริษัท เจ้านายที่เป็นออสเตรเลีย นะครับก็ได้ทำ ISO อยู่ประมาณ10กว่าบริษัทนะก็ได้มีโอกาสทำ ISO อยู่ประมาณ10กว่าบริษัทนะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีฮะก่อนที่ผมจะได้ มาอยู่ที่อุดรแล้วก็ตอนนี้ก็บริหารโรงพยาบาลประมาณ17 ปีได้ไหมหรือ15 ปีนะ ประมาณ17 ปีนะฮะมาบริหารโรงพยาบาลเอกชนที่อุดร ก็ยากกว่าเลยต้องขอบอกว่ายากกว่าเลยเพราะว่าพอมาบริหารโรงพยาบาลเอกชนที่อุดรแล้วเนี่ยโรงพยาบาลวัฒนาเนี่ยนะครับ เพราะตั้งแต่มาเนี่ย หลายๆระบบเนี่ยที่ผมได้กล่าวถึงเนี่ยโรงพยาบาลที่ผมบริหารอยู่ปัจจุบันเนี่ยเขายังไม่ได้มีเลยเขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นผมก็มาตั้งแต่ ทำ ISO ให้เลยอันดับแรกนะฮะทำให้มันเป็นระบบก่อนนะครับ2ก็สร้างแผนกลูกค้าสัมพันธ์นะครับ3ก็พัฒนาเรื่องอาหารครับ นะฮะผมก็ปรับสูตรอาหารนะครับ เริ่มปรับเริ่มเพิ่มกำไรเริ่มอะไร4พัฒนาเรื่องดีไซน์ นะครับเรื่องของ การออกแบบนะฮะ interior design ต่างๆในแต่ละจุด นะครับ 5ก็เริ่มทำเรื่องของตั้งแต่ต้นก็จะเป็นเราเรียกว่าวัฒนาสมัยนะถูกไหมฮะคุณชุติมา ตั้งแต่ต้นนี้ผมเรียกว่าเขาเรียกกันว่าวัฒนาสมัยคือเทคนิคของการบริการ นะฮะแล้วผมก็ develop มาเป็นsmart service นะฮะแล้วตอนนี้ก็กลายมาเป็น service 5.0 นะครับซึ่งเป็นระบบการบริการที่เราใช้ในเครือของวัฒนา นะครับก็ต้อง ต้องฝึกแล้วต้องปรับแล้วต้องปั่นพลังโมเมนตัมนะครับขององค์ความรู้แล้วก็ของการลงมือทำผมจะเป็น practitioner นะฮะผมไม่ได้เป็นนักทฤษฎีบางคนบอกโอ้โหแม่งทฤษฎีเยอะ ที่ผมพูด keyword บางคำที่ท่านอาจจะเคยได้ยินหรือไม่เคยได้ยินเนี่ยพูดตรงๆนะฮะคือผมใช้ keyword นั้น ในองค์กรเพื่อที่จะสอนและเพื่อแชร์ให้กับคุณหมอแชร์ให้กับคุณพยาบาลและน้องๆในองค์กรพี่ๆน้องๆในองค์กรเพื่อให้เขามีวิธีคิดที่อัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นอย่าดูถูกนะฮะบางคนเนี่ยชอบบอกว่าผมใช้ศัพท์แสงนู่นดัดจริตหรือเปล่าไม่ใช่ การเรียนรู้จาก powerful keyword เนี่ยมันจะทำให้คุณตั้ง powerful question ได้ นะครับตรงเนี้ยคือสิ่งสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้น powerful question จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย แล้วเปลี่ยนทีละเล็กเปลี่ยนทีละเล็กเปลี่ยนทีละเล็กปั่นไปเรื่อยๆปั่นไปเรื่อยๆปั่นไปเรื่อยๆอย่าหยุดปั่นครับ แล้วก็ ผมอยากจะฝากอีกอย่างหนึ่งให้กับ ผู้ประกอบการ SME นิดนึงก็คือว่าอย่าท้อนะฮะเศรษฐกิจจะเป็นไงอย่าท้อครับ ตอนนี้ยอดตกนะฮะแต่คนห้ามตกนะครับ ยอดตกได้มันเป็นเรื่องของโควิดมันเป็นเรื่องของการความชั่วครั้งชั่วคราวคือถ้าธุรกิจเจ๊งมันก็ต้องทำใหม่ก็มีอยู่แค่นั้นนะครับมันไม่ได้มีสูตรสำเร็จหรือสูตรลับอะไรหรอก นะครับแต่ขอให้ใจเราอย่าท้อแล้วก็อย่าไปฟังคนนู้นหมิ่นเราบ้างคนนั้นนะครับต่อต้านเราบ้างคนนี้สมน้ำหน้าเราบ้าง ผมว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องธรรมดานะ ทุกคนก็เขาก็ มันก็ไม่ได้มีเพื่อนเสมอไปมันก็มีคนที่ไม่ชอบเราก็มี นะครับแต่ว่าเราอย่าไปโฟกัสที่จุดนั้นฮะเรามาโฟกัสที่ โฟกัส what's matter ดีกว่านะครับก็คือในเรื่องของ ที่ผมบอกว่ายอดตกได้แต่คนห้ามตกคนห้ามตกคือคนต้องโตครับคนต้องโตก็คือเรื่องของการ growth ของคน growth ในเรื่องทักษะ growth ในเรื่อง mindset growth ในเรื่อง นะครับดิจิทัลก็ได้ นะครับดิจิทัลคือ tool ที่จำเป็นในยุคนี้นะผมบอก AI blockchain ต้องไปเรียนรู้เลยแล้วเอามา insert เข้า กับบริบทขององค์กรเราอย่างช้าๆ นะครับค่อยๆเสียบเข้าไปครับ นะครับอย่าไปปฏิเสธดิจิทัลครับ นะครับคนต้องเรียนรู้แล้วก็ หา role model นะครับหา role model ให้เจอว่าในองค์กรเราเนี่ยเราใกล้เคียงกับใครแล้วในอีก5ปีหรือ10ปีข้างหน้าเราอยากจะเป็นเหมือนองค์กรไหนนะครับหรือเราอยากจะเป็นเหมือนคนคนไหนนะฮะใครคือครูคือโค้ชของเราใครคือ mentor ของเรานะฮะ mentoring เนี่ย ตรงนี้คือสำคัญ นะครับอย่าไปเสียเวลาอย่าไปเสียเวลาเหมือนผมเสียเวลานะครับผมเสียเวลาช่วงอายุ 30-40 เนี่ยผมเสียเวลาไปกับการบริหารบริหารบริหารในสไตล์เดิมๆแล้วก็วิธีคิดใหม่ๆก็ยังไม่มีแล้วก็คิดว่าตัวเองบริหารได้ไม่โดนใครด่านะยอดขายก็โอเคก็คือรอดแล้วเก่งแล้ว ผมติดกับดักความคิดตัวเองผมโง่มา10ปี เพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้ SME ที่อายุประมาณ30ถึง40เนี่ย มันจะอยู่ที่เดิมคือวิธีคิดมันอยู่ที่เดิมทักษะก็ไม่ค่อยได้เพิ่มนะครับจนกระทั่งผม 40 นิดๆเนี่ยผมถึงรีบมาปั่น รีบมาปั่นเพราะมันมี turning point เกิดขึ้นในชีวิตผมบางอย่างซึ่งผมไม่อยากจะพูดในวิดีโอคลิป ผมก็รีบมาปั่น รีบหาคนหา connection หาความรู้ นะครับ ไม่เกี่ยวกับวิชาการนะฮะผมบอกขอย้ำว่าไม่เกี่ยวกับวิชาการ มันเป็นเรื่องของความรู้ที่จะทำให้เรา survive ในระยะยาวนะฮะตรงนี้คือสิ่งที่ผมไม่เห็นเลยในช่วงอายุ 30-40 ปี ผมบอกอย่างนี้ดีกว่า นะครับ แต่ว่าตอนนี้เห็นแล้วเนี่ย จะไม่ออกมาจากวิธีคิดแบบนี้แล้ว จะปั่นไปตลอดถูกไหมคุณชุติมา มันจะไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิมแล้ว ผมโง่มา10 ปีนะ ผมย้ำให้คุณผู้ชมฟัง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าท่านคิดว่าท่านอยู่ดีกินอิ่ม นอนอิ่มสบายแล้ว ธุรกิจของป้าป้าหมามาดีแล้วนะฮะนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของความชิบหาย ผมบอกให้ นะ ผมฝาก concept ผมไม่ได้มาพูดให้กลัวหรือเสียกำลังใจหรือมาด่าใคร ผมฝาก concept ว่าเราต้องมีความคิดแบบ EDC นะครับ EDC ไม่ใช่ everyday carry นะครับ EDC แปลว่า everyday is a crisis นะครับ ทุกวันมันคือวันแห่งวิกฤตการณ์ที่คุณจะต้องพร้อมจะสู้กับมัน นะนี่คือ mindset ที่คุณต้องมี นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอฝากเรื่องของ OKR นิดนึงนะครับ ว่าเวลาเราทำงานเนี่ย เราควรจะมีตัว OKR ในการผลักดันนะครับ ไม่อย่างนั้นเราจะไปไม่ถึงเป้า ถึงแม้คุณจะมีเป้าสวยงามแค่ไหน ระยะสั้นระยะยาวอะไรก็แล้วแต่ แต่คุณจะไม่มีทางไปถึงเป้าครับ เพราะคุณไม่มี OKR ซึ่งมันเป็น activity based นะครับ key results นะฮะ มันคือ objective key result แหละ แต่มันต้องมีการลง activity ประจำสัปดาห์ประจำเดือนประจำวันซอยออกมาเลยครับ ว่าจะทำอะไร แล้วทุก2อาทิตย์ต้องมีการ dialogue dialogue คือมานั่ง นะฮะล้อมวงเล่า ล้อมวงคิด ล้อมวงคุย นะครับ ทุก2อาทิตย์ผู้บริหาร ต้องอย่าขี้เกียจนะครับ เอาแต่ เล่นหุ้นตีกอล์ฟอย่างเดียวไม่ได้นะฮะต้องลงมาดู นะครับ ต้องลงมาคุยกับน้องๆทุกวัน นะครับถ้าไม่ได้ทุกวันก็อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งสองครั้งสองสามครั้งเนี่ยนะครับ การบริหารองค์กรเนี่ยอย่าประมาทนะครับ มันมีขึ้นมันก็มีลง อย่ายึดติดใน old success นะครับ คิดว่ารวยแล้วจะเจ๊งไม่ได้ มันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ มองนี้มันคือเลี้ยวยากเลยวะ นะครับ เพราะฉะนั้นผมฝากไว้ก็คืออย่าลืมเรื่องของ OKR เพื่อที่เอามาเป็นตัว driven หรือเป็นตัวขับดันให้เราไปถึงเป้า นะครับ แล้วเดี๋ยวเราใน Coaching Club เราจะมี training ในปี 2021 นะครับ ทุกเรื่องเลยที่ผมพูดถึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Service 5.0 Agile OKR นะครับ Design Thinking อะไรก็แล้วแต่ ผมเอามาแชร์กันหมดอะนะฮะ ไม่งั้นถ้าเราไม่ทำอย่างเงี้ยเราจะมีโอกาสได้ไง ไม่งั้นถ้าจู่ๆผมอยากจะ เข้าไปอยู่ในทีมเถ้าแก่น้อยของ CP ได้ไหม ผมก็เข้าไปไม่ได้เพราะผมไม่ได้อยู่ใน CP ใช่ไหมผมพูดขออนุญาตพูดไปยกตัวอย่างไงไหมแล้วผมจะทำยังไงผมถึงจะเรียนได้ ไอ้ของพวกนี้แล้วคนต่างจังหวัดจะมีโอกาสเรียนพวกนี้ได้ไง จะมีโอกาสรู้insight ของ Big Corporate ระดับ CP ได้ไง ระดับ SCG ระดับ KBTG ได้ไงทำไงผมจึงจะ ไปทำงานกับคุณกระทิง มันเป็นไปไม่ได้นึกออกไหมฮะ ถึงเขาจะรับผมนะ สมมุตินะ เขาไม่รับหรอกนะฮะ แต่ถึงเขาจะรับนะ ผมก็ทิ้งธุรกิจที่บ้านไปไม่ได้อยู่ดี ถูกปะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องมาคุยกันอย่างเปิดอก SME ทั้งหลาย ลูกลูกทั้งหลาย successor ทั้งหลายครับ ท่านอายุ 30 แล้วหรือ 20 กว่ากำลังจะ30 อีก 40 ปี อีก 10 ปีนะฮะ ท่านแม่งก็แก่แล้วนะฮะ อย่าหลงระเริงกับความหนุ่มความสาวนักเลย นะครับ ถามตัวเองคำหนึ่งครับคำเดียวก็พอว่าวันนี้เราโตขึ้นหรือเปล่า โตขึ้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปดูยอดขายครับ ดูที่ความรู้ดูที่ทักษะ ดูที่นิสัยนะฮะ ดูที่ mindset ซะก่อน ตัวนี้คือหัวใจ นะฮะ วันนี้ผมพูดยาวนิดนึง22 นาทีนะครับ Paul 10x Knowledge Sharing ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ